วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูการปลูกผักสาบกันนะจ๊ะทุกคน และนี่ก็คือผู้ช่วยครีเอเตอร์จ้า ท่านแม่ผู้ซึ่งทำทุกอย่างเพื่อลูกได้จริงๆ ทุกคน ทำทุกอย่างได้หมดเลย ว่าแต่ลูกบอกอะไรก็ทำให้หมด ทั้งนี้ทั้งนั้น เพิ่นได้ค่าโตนำเด้พี่น้อง บ่ได้ปลูกซื่อๆ เด้อ ต้นผักสาบชุดทดลองนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองปลูกกันไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วจะดูการเติบโตของเขาว่าเขาจะคงกับสภาพบ้านเราได้ไหมนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการปลูก ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่ ต้องไปดูอีกทีนึงทุกคน เพราะว่าถ่ายคลิปไว้แล้วยังไม่ได้เอามาลงคลิป ไม่ได้มาตัดต่อ วันนี้นึกมันพี่น้องก็เลยเอามาตัดลงเป็นคลิป ให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะ วิธีปลูกก็ไม่ยากนะจ๊ะทุกคน ใครที่ได้ต้นผักสาบไปก็ทำตามนี้เลยจ้า ขุดหลุม ถ้าใครมีปุ๋ยคอก ขี้งัวขี้ควายพี่น้องก็เอาใส่ก้นหลุมได้เลยจ้ะ หนึ่งกำมือ แล้วก็แกะถุงดำออก แล้วก็ใส่ลงไปในหลุมเลยจ้ะ บ่แม่นใส่ถุงดำเด้อพี่น้อง ใส่ต้นผักสาบนะจ๊ะ ใส่ลงไปในหลุมแล้วก็เอาดินกลบ แล้วก็เอาฟางมาทับไว้อีกทีนึงทุกคน ปูฟางนะพี่น้อง โอ้ย จักว่าเอิ้นอีหยังดอก เอาฟางมาวางไว้ใกล้ๆ ต้นเขาอะ เออ เนี่ย ตามคลิปที่ท่านแม่ทำนี่แหละทุกคน แล้วก็รดน้ำเขานะจ๊ะ นี่ทำแบบนี้เลย แม่ข้อยเฮ็ดทุกอย่างอีหลีพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดที่เขาตุยแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่ท่านแม่ก็จะทำการล้มเขาลงไปเลยจ้ะทุกคน แล้วเราก็จะได้พื้นที่ในการปลูกผักสาบนะจ๊ะ ชุดทดลองนะจ๊ะทุกคน ก็เว้นระยะห่าง ไม่ต้องปลูกกันใกล้กันนะจ๊ะ ไม่ต้องปลูกใกล้กัน เพราะว่าให้พื้นที่ของเขาได้เลื้อยออกไปไกลๆ ที่สุดอะทุกคน แล้วเขาก็จะออกลูกออกดอกออกลูกเยอะเลยนะจ๊ะทุกคน ตามคลิปนี้เลยนะจ๊ะ ท่านแม่ก็จะปลูกอีกนะจ๊ะ ชุดทดลองนี่ก็สามต้นนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าพื้นที่มันแคบนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะปลูกข้างๆ ห้องน้ำเรานี่แหละ อาศัยรดน้ำได้ง่ายนะจ๊ะทุกคน ทำการปลูกไปเลยจ้า นี่เลย แกะถุงดำออกอย่างที่บอกนะจ๊ะ แล้วก็เอาต้นผักสาบลงไปในหลุมจ้า อันนี้ท่านแม่ก็จะเอาอุจจาระไก่นะจ๊ะ ใส่ลงไปนะจ๊ะ ปุ๋ยคอกนั่นแหละพี่น้อง ขี้วัวขี้ควายขี้ไก่นั่นแหละใส่ลงไป ก็ปลูก ทำการปลูกแบบนี้แหละทุกคน ปลูกง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยาก แล้วเราก็คอยรดน้ำให้เขาด้วยนะจ๊ะทุกคน บ่แม่นปลูกแล้วปลูกเลยเด้อจ้า มันจะไม่ออกลูกนะจ๊ะทุกคน ปลูกแล้วก็ต้องมีปุ๋ยให้เขาด้วยนะทุกคน ถ้าใครไม่อยากใส่ปุ๋ยเคมีก็ใส่ปุ๋ยคอกไปก็ได้ทุกคน แต่ว่ามันก็ต้องมีการเร่งดอกเร่งผลเหมือนกันเนาะ นี่ท่านแม่ก็ขุดดินมาใส่อีก ทำทุกอย่างจริงๆ พี่น้อง แม่ข้อยนี่สุดยอด สุดยอดจริงๆ เลยจ้า รักท่านแม่ที่สุดเลย ปลูกเสร็จแล้วเราก็ตามคลิปนี้เลยพี่น้อง เอาซุ่มมาขังมันไว้ เอาซุ่มมาครอบไว้นะจ๊ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ล้อมตาข่าย ไก่มันจะมาจิกต้นผักสาบนะจ๊ะ แล้วเราก็ปักหลักไว้ด้วยทุกคน แต่ที่จริงยังไม่ต้องปักหรอก ให้เขายาว ให้เขาสูงเท่าหัวเข่า แล้วเราค่อยหาไม้มาปักก็ได้จ้ะทุกคน อันนี้ก็ทำไว้กันไก่เลยจ้ะ ไก่บ้านข้อยมันหลายพี่น้อง ว่าแต่ข้อยถ่ายคลิป ไก่พากันขันแตกสวดๆ เลยจ้า พอปลูกเสร็จเราก็ทำการหาไม้มาปักให้เรียบร้อยจ้ะทุกคน แล้วก็จากนั้นเราก็รดน้ำทุกวันตามคลิปนี้เลยจ้า ลุ้นมากเลยจ้ะทุกคน เพราะว่านี่คือลูกผักสาบหรือผักอีนูนนะจ๊ะทุกคน ซึ่งเป็นผักที่มีกระแสมาแรงในตอนนี้นะจ๊ะ ใครที่มีพื้นที่ปลูกแนะนำปลูกเลยจ้าทุกคน พอต้นผักสาบเริ่มโตเราก็ทำค้างผักสาบกันด้วยลวดนะจ๊ะทุกคน ขึงลวดกันไปเลยจ้า และนี่ท่านแม่ก็ผ่าหมากพร้าวให้ข้อยอีกพี่น้อง โอ้โห ทำทุกอย่างจริงๆ แล้ววันนี้ก็ดูทุกคน ปลูกต้นลำไยคริสตัลทุกคน ถ้าไม่ปลูกก็กลัวมันจะแคระแกร็นนะจ๊ะทุกคน เพราะมันอยู่ในลังโฟมที่เราเพาะไว้นะจ๊ะทุกคน ก็เลยต้องเอามาลงหลุมปลูกซะเลย ต้นนี้โชคดีหน่อยทุกคน อยู่ในที่ร่มหน่อยนะจ๊ะ ไม่ได้อยู่กลางแดดมาก เพราะว่าต้นเขายังอ่อนยังเล็กอยู่นะจ๊ะ เห็นบางคนเขาปลูกต้น โอ้ เลยหัวเข่าแล้วก็มีทุกคน แต่ว่าอันนี้ของเราก็เป็นชุดทดลองนะจ๊ะทุกคน ต้นนี้ก็จะอยู่กลางแดดหน่อยนะจ๊ะ ท่านแม่เราก็ทำการปลูกขุดหลุมเองปลูกเองจ้า ทุกคน นี่ก็คือค้างผักสาบที่ท่านแม่ทำเตรียมไว้รอรับลูกของเขานะจ๊ะ เป็นยังไงท่านแม่ สุดยอดจริงๆ จ้า นี่ปูฟางให้อีกนะทุกคน เอาฟางมาปูให้เรียบร้อย ส่วนต้นนี้ก็ทำรั้วกันไก่ให้เขาหน่อยจ้ะทุกคน เดี๋ยวไก่มาจิกเอา และนี่ก็ท่านแม่เตรียมตัวผ่าไม้นะจ๊ะทุกคน ตัดไม้ทำข้าวหลามนะจ๊ะทุกคน และนี่ก็ค่าแรงท่านแม่มาแล้วจ้ะ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ไม่ต้องรีบแม่ ท่านแม่ก็จะเขินนิดนึง ดีใจใหญ่เลยจ้า ค่าแรงวันนี้เดือนนี้ทุกคนได้แล้ว ยิ้มใหญ่เลย ท่านแม่ก็ให้พร ขอให้เฮงๆ ปังๆ อันนับใหญ่เลยจ้า
มา 150,000